สวัสดีครับเด็กน้อย สนุกสนุกครับชอบครับช้างเล่นน้ำตัวเล็กๆนี่ชอบน้ำ ถ้าเล่นน้ำบ่อยๆนี่ร่างกายก็จะแข็งแรงนะเหมือนคนนะได้ลอยได้ เล่นน้ำได้เล่นอิสระนะ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับลงลง ลง มีเข้ามาได้ครับมาคุยกันได้ครับทักทายเข้ามา สวัสดี เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่ครับเนาะ เอฟ ซี คนรักช้างคนรักคนลินนะครับเนาะ ดูเด็กน้อยเล่นน้ำ มีความสุขนะครับ อันนี้แม่มากับมารีมารี ลงลง ลง เด็กน้อยมุดน้ำเป็นแบบดำน้ำ ความสนุกความสุข ลงแกลงตัวลง ลง แม่อยากจะไปครับจะไปหาเพื่อนลงเพื่อนอยู่ที่นี่ก็อยากจะไปหาเพื่อนอีก ดำไปมุดไปลงมาลงมาลงมาลงลง ลงแกลง ถ้าแม่ลงนั้นก็ออกได้ครับลูกก็จะมีวิธีการลงแกลงมาแกลงมา แกลง ลง ลง ลงเออลงก็บรรยากาศยามเย็นๆนะอากาศบรรยากาศเย็นๆสวยๆครับ ที่นี่มีแต่ป่าครับป่ากับช้าง ภูเขาป่าไม้แม่น้ำช้างใหญ่ช้างเล็กนะลงลง ลง เออนอนเปียงอ่าถ้าแม่นอนนะครับลูกก็จะได้เล่นสบายครับจะไม่ตื่นตระหนกตกใจ แม่ลงอ้าวลง ลง อ่าถ้าแม่นอนนิ่งๆอยู่กับที่ลูกจะได้เล่นแบบมีความสุขนะ ร่างกายจะแข็งแรงเป็นอย่างนึงนะ เหมือนลูกมนุษย์คนเราเกิดมาก็ยังเอาไปลอยน้ำเล่นน้ำนะ ไปแล้วไปเล่นกับน้า ไปทำความรู้จักกันกับน้ามะลิ ป้ามะลิป้ามะลิลง ลงแกบลง ลงไม่นิ่งกับแม่ ลง ไปไหนทีนี้ลงแกบลง ซุนลงซุน ลง จะไปสัมผัสจะไปเล่นกับน้าป้า ทางมันทางมัน เอา ลงแกบลงแกบ แกบลง แม่เด็กมุดน้ำดำน้ำเล่นครับสบายครับสนุกคนเล่นชอบลง ลง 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 เก่งไหมครับเก่งไหมเก่งไหม ความสะใจครับได้เล่นน้ำ อิสระความสุข คนเรานะอากาศร้อนๆมุดน้ำดำน้ำเล่นลงไปทั้งตัวทั้งหัว สะใจ สนุกแล้วมีความสุขกับนั่งดูช้างอาบน้ำช้างเล่นน้ำนี่ ก็มีความสุขกับนั่งดูทุกวันก็ดูทุกวันก็ยิ้มไปนะบางครั้ง เขาเล่นกันหยอกกันลง แอบลง ลง ลงลง ไปบ้านเด้ บ้านไปไปไป ไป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 บ้านไปไปไปเลยไปงูบ้านนี่ใส่ไป ไปเลย ไป ไป อยากจะเล่นแล้วนานแล้วนานแล้วเล่นน้ำไปไปไป ไป มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้จะไปป่านะครับมานี่มา ไปสวนทุเรียนนะครับ ไปไปบ้านเลยไป ไปก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับวันนี้ นั่นเล่นมาแล้วก็ ขอบคุณทุกการรับชมครับ เคยรับชม เจอกันคลิปต่อไปครับ